อยากหน้าฉ่ำวาวเหมือนนางเอกหนังเกาหลีไหมคะ สังเกตไหมคะว่าผู้หญิงเกาหลีเขาจะแต่งหน้าบางๆ เน้นโชว์ผิวสด มันเป็นเพราะว่าผู้หญิงเกาหลีเขาให้ความสำคัญกับผิวที่สุขภาพดีมากกว่าการแต่งหน้าค่ะ ความลับของผิวสวยฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี มันไม่ได้อยู่แค่คุณจะทาครีมอะไร หรือจะลงเซรั่มตัวไหน แต่มันคือการให้ความสำคัญกับทุกๆรายละเอียด ทุกๆขั้นตอนในการดูแลผิวค่ะ ซึ่งเขาจะมีเทคนิคการดูแลผิวที่เป็นขั้นตอนและรูปแบบที่ชัดเจน เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดผิวหน้า การผลัดเซลล์ผิว การบำรุงผิวแบบเข้มข้น การทามอยเจอไรเซอร์จนจบที่การทากันแดดค่ะ การมีผิวที่ดีมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณอยู่ประเทศอะไร แต่มันเกี่ยวกับว่าคุณดูแลผิวตัวเองยังไงต่างหากนะคะ และวันนี้ไซได้รวบรวมทุกขั้นตอนอยู่ใน ห้า เซตนี้ค่ะ เซตที่ หนึ่ง Double Cleanser and Toner เซตที่ สอง The Exfoliator เซตที่ สาม Face and Eye Nourisher เซตที่ สี่ The Moisturizer เซตที่ ห้า Sunscreen and Pressed Powder เพราะสำหรับทรายผู้หญิงไทยต้องมีผิวฉ่ำวาวไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ และทั้งหมดนี้คือ The Korean Skin Routine by bancream